สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ด่วนนิโคลาส มิคเคลสันโพสต์ถึงทีมชาติไทยการแยกย้ายแล้วเจอกันคิงคัพ แฟนไทยได้แห่ งานนี้มีลุ้นแชมป์แรกในรอบ 7 ปีนะครับลูกโซ่นิโคลาส มิคเคลสันวิงแบ็กพลังม้าจาก OB โอเดนเซ่ได้โพสต์ข้อความก่อนแยกย้ายหลังเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติไทยที่บุกคว่ำทีมชาติเวียดนามคาถิ่นมีดินสเตเดียม ด้วยการขอบคุณแฟนๆชาวไทยพร้อมกับบอกว่าเจอกันคิงคัพที่สงขลา ก็บทสรุปนะครับลูกโซ่ของเราก็จะมาเล่นในศึกคิงคัพด้วยนะจ๊ะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะฮะเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กขวาที่ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งเลยหรอกครับ เติมเกมไม่มีหมดนะฮะเกมรับยังเหนียวแน่นนะครับก็มาเจอกันคิงคัพยืนยันแน่นอนนะครับเจ้าตัวโพสต์บนเฟซบุ๊กของตัวเองอย่างเป็นทางการนะครับ หอกนักเตะประเดิมสนามเกมแรกในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่บุกคว่ำเวียดนามขาบ้าน ควันหลงนะหลังจากจบเกมทัพช้างศึกทีมชาติไทยยุคนิวเจนของมาซาทาดะอิชิอิที่บุกคว่ำทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่เต็มระบบคาทินมิดินสเตเดียม ในการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนในศึก LP Bank Cup 2024 โดยเกมดังกล่าวนะฮะมีนักเตะหน้าใหม่ ที่มาซาดะอิชิส่งลงสนามให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่นี่เป็นครั้งแรกจำนวน 6 คนนะฮะด้วยกันโดยฟอร์มการเล่นที่เข้าตามากที่สุดมีดังนี้ โจนาธานเข็มดีนะลงเล่นเป็นตัวจริงครบ 90 นาทีเต็มโชว์ฟอร์มได้ดีแข็งแกร่งนะฮะทั้งลูกกลางอากาศและก็การเล่นเกมรับที่แข็งแกร่งดุดันเข้าบอลไม่มีกลัวเจ็บ 2. แพทริกกุตเตอร์สันนะครับได้ลงเล่นเป็นตัวจริงลงเล่นทั้งหมด 83 นาที ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกับการประเดิมเกมแรกในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่มีประตูและแอสซิสต์ 3. วิลเลียมไวเดอร์เชอร์ลงเล่นเป็นตัวจริง และลงเล่น 45 นาทีในครึ่งแรกก็ถือว่าสอบผ่านเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่ามีความขยันไล่วิ่งเพรสซิ่งในแดนกลางได้อย่างไม่มีหมด คนที่ 4 กรวิทย์ ทสานะฮะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงลงเล่นทั้งหมด 65 นาทีแต่ว่าเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับที่สร้างผลกระทบในแง่บวกของทีมชาติไทยนะครับแล้วก็อนาคตที่สดใสในการติดทีมชาติไทยต่อไปนะฮะมีแน่นอนคนที่ 5 อัครพงษ์พุ่มพิเศษนะครับ ซึ่งลงเล่นในครึ่งหลังในนาทีที่ 45 นะครับก็อยู่ในสนาม 45 นาทีก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ และคนสุดท้ายอนันต์ยอดสังวานลงเล่นในครึ่งหลังนะครับเล่นไปแค่ 7 นาทีนะครับลงมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับก็ยังไม่สามารถ ให้ข้อมูลได้ว่าจะได้ติดทีมชาติไทยครั้งต่อไปหรือไม่เพราะว่าลงมาแค่ 7 นาทีเท่านั้นเองนะจ๊ะ ด่วนเอกนิษฐ์ปัญญานะครับได้เปิดใจหมดเปลือกหลังจากได้โอกาสลงสนามกับทีมชาติไทยในครั้งแรกในรอบเกือบปีนะฮะ เอกนิษฐ์ปัญญานะครับหรือว่าเจ้าหนังสือนะฮะโพสต์เปิดใจหลังโอกาสลงสนามให้กับทีมชาติไทยครั้งแรกในรอบเกือบปีหลังจากที่ปฏิเสธติดทีมชาติไทย ก็หลงหลังจากทัพช้างศึกทีมชาติไทยยุคนิวเจนของมาซาอิชิอิบุกคว่ำทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่เต็มระบบคาทินมีดินสเตเดียม ในการแข่งขันอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยายนนะฮะในศึก LP Bank Cup ล่าสุดหนึ่งในเตะที่ถูกจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ก็คือเจ้าหนังสือเอกนิษฐ์ปัญญาดาวรุ่งตัวเก่งจากลีกญี่ปุ่นสโมสรอุระเรดไดมอนด์ได้พูดเปิดใจครั้งแรกหลังมีโอกาสกลับมาลงสนามให้กับทีมชาติไทยอีกครั้งในรอบกว่าเกือบปีนะฮะโดยระบุแคปชั่นไว้ว่าขอบคุณและภาคภูมิใจครับที่ได้มีโอกาสกลับมา ก็อย่าหายไปอีกแล้วกันนะครับทีมชาติไทยก็มีแต่คนอยากจะติดนะครับก็รักษามันไว้ให้ดีๆนะฮะคนอื่นรอเสียบอยู่นะจ๊ะ เราไปต่อกันที่ดังไกลถึงยุโรปนะครับหลังสุพนัทเหมือนตากดประตูใส่ทีมชาติเวียดนามดังไกลถึงยุโรปเลยครับสุพนัทเหมือนตาของเรานะครับตอนนี้เนี่ยโด่งดังไปถึงเบลเยียมนะครับก็คือสโมสรโอเอสลูเวนนะครับ ก็สดุดีฟอร์มกันเล่นนะครับวันนี้เจ้าแบงก์ก็มี1ลูกด้วยนะฮะก็ออกมาโพสต์นะครับสโมสร OS ลูเวนทีมชั้นนำแห่งศึก ลีกสูงสุดของเบลเยียมนะครับโพสต์ข้อความสดุดีสุพนัทเหมือนตากองหน้าอนาคตไกลที่ยิงประตูกับทีมชาติไทยบุกไปคว่ำ คว้าชัยชนะเหนือทีมชาติเวียดนามในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะฮะ ฮือฮาฟีฟ่าเลือกทีมชาติไทยนะครับแมตช์แรกประเดิมสนามฟุตซอลโลก 2024 นะฮะอย่าลืมติดตามเชียร์นะครับท่านผู้ชมมาแล้วฟุตซอลโลกสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่านะครับ แถลงข่าวอย่างเป็นทางการเลือกคู่ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโครเอเชียเป็นคู่เปิดสนามในศึกฟุตซอลโลก 2024 นะครับ โดยจะแข่งขันกันวันเสาร์ที่ 14 กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทย 17.00 น.โดยก่อนหน้านี้ฟีฟ่าเลือกให้คู่เจ้าภาพนะครับอุซเบกิสถานจะพบกับเนเธอร์แลนด์ในสาย A แข่งขันคู่เปิดสนามแต่ล่าสุดได้มีการสลับ ไปแข่งเป็นคู่สุดท้ายของวันเสาร์โดยให้คู่ของโครเอเชียที่จะพบกับฟุตซอลไทยเป็นคู่เปิดสนามในศึกฟุตซอลโลก 2024 อย่างเป็นทางการนะครับ โดยสำหรับโปรแกรมนะฮะฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ 2024 รอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม B นะครับ ทุกนัดที่จะแข่งขันกันที่สนามบูคารายูนิเวอร์แซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์ประเทศอุซเบกิสถานนะครับท่านผู้ชม โดยนัดแรกทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโครเอเชียนะฮะวันที่ 14 กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทย 17.00 นาฬิกานัดที่2นะครับทีมชาติไทยพบทีมชาติคิวบาวันที่ 17 กันยายนตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะฮะ และก็นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบราซิลนะครับโอ้อันนี้หนักเลยวันที่20กันยายนตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะฮะห้ามพลาดนะครับเป็นแฟนนะครับเรามาเชียร์ ทีมชาติไทยในรายการฟุตซอลโลกกันหน่อยนะครับเราก็เป้าหมายของเราก็คือเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายนะฮะให้ได้นะครับ เราปิดท้ายกันที่สุพนัทเขินหนักช็อตวินาทีรามอสแห่งเอเชียเบอร์3เดินตรงเข้าหาขอแลกเสื้อ เขินหนัก ในเกมเดือดอย่างสุดๆนะครับแต่มีคนเดียวที่สามารถหยุดความร้อนแรง ของรามอสอาเซียนเบอร์3ของเวียดนามได้นั่นก็คือสุพนัทเหมือนตา เมื่อหลังจบเกมการแข่งขันเกงอกไฮนะฮะปากกหลังจอมเดือดของเวียดนามผู้เล่นหมายเลข3จู่ๆก็เดินตรงมาขอแลกเสื้อกับสุพนัทงานนี้ทำเอาสุพนัทและเขินมีงงกันเลยทีเดียว แล้วในเกมจะเดือดทำไมเนี่ยพี่รามอสนะฮะโอ้โหจบเกม ก็คือเพื่อนกันนะครับก็ล้อๆด้วยกันนะครับสุพนัทของเราก็โด่งดังเล่นอยู่ที่ลีกเบลเยียมนะครับแต่ พี่ทางด้านเกงอกไฮนะในสนามในเสียบสุพนัทยุวสันครับแล้วก็มีเรื่องนะครับ ในสนามเนี่ยเดือดแต่ว่านอกสนามนะครับก็เป็นเพื่อนกันนะครับสุพนัทเขินหนักเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่12กันยายนนะครับ